จากกรณีที่มีผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาด.38 ยิงนายสุเนศภักดีอายุ 69 ปี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้าง อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เสียชีวิตบริเวณถังน้ำประปาหมู่บ้านบ้านนนทองเมื่อวานนี้ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 3 นครราชสีมาพร้อมแพทย์โรงพยาบาลบัวใหญ่เข้าชันสูตรพลิกศพและเก็บหลักฐานอย่างละเอียดเพื่อประกอบสำนวนคดีเบื้องต้นพบรอยบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นที่ขมับขวา 1 แผลและพบปลอกกระสุนปืนขนาด.38 ตกอยู่ใกล้ศพ 1 ปลอก อาวุธปืนที่เป็นของผู้ตายตกอยู่ด้านซ้ายมือของศพ ตรวจสอบพบกระสุนปืนคาอยู่ในลูกโม่ 5 นัดถูกยิงไปแล้ว 1 นัดตำรวจเก็บหลักฐานต่างๆและมอบศพให้กู้ภัยฮุก 31 นำศพส่งให้โรงพยาบาลบัวใหญ่ผ่าชันสูตรอย่างละเอียด พันตำรวจเอกสุรนาถสกลวัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่กำชับให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อแกะรอยกล้องวงจรปิด ว่ามีการเคลื่อนไหวผิดปกติ ในช่วงหลังจากที่ชาวบ้านให้การว่าได้ยินเสียงปืนและมีใครเห็นเหตุการณ์เพื่อสืบสวนคลี่คลายสาเหตุของการเสียชีวิตของนายสุเนศอย่างเร่งด่วน เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะถูกฆาตกรรมหรืออาจจะเป็นการยิงตัวตายค่ะ ทางด้านของนายแบงค์ภักดีบุตรชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าที่ผ่านมาพ่อไม่มีปัญหาทะเลาะกับใครชาวบ้านก็รักเคารพพ่ออย่างมากอีกทั้งไม่มีหนี้สินอะไรจนล่าสุดก่อนที่กกต.จะรับรองผลการเลือกตั้งถูกร้องเรียนว่าขาดคุณสมบัติในการสมัครเป็นสอบต.และกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งแต่ท้ายที่สุดก็ได้รับการรับรองจากกกต.จึงเชื่อว่าการตายครั้งนี้น่าจะมีเงื่อนงำค่ะ